ขึ้นไปขึ้นไป
โอเคตอนนี้เรามาอยู่กันที่คาเฟ่ปลาคาร์ฟเนาะ
ปลาเก็บปลาคาร์ฟอยู่ที่ไหนคะ
ไปไปมามาก็
ที่ที่จังหวัดอะไรคะ
เหมือน จันทบุรีเนี่ยแหละ
โอเค
เราจะไม่ข้ามจังหวัดนะ
ไปค่ะ อันนี้จะเป็นคาเฟ่ปลานะคะ
ใช่แล้วก็จะมีอาหารปลาคาร์ฟประมาณยี่สิบบาท
จะมีปลาเยอะมากมีปลาเยอะมาก
ขวดใหญ่คนเรียกแม่ขวดใหญ่ยี่สิบเนาะ
ไม่รู้เราต้องไปซื้ออาหารปลามาให้ปลากินถึงจะได้เห็นปลาเยอะๆ
เขาก็จะมี
โหร้อนมาก ร้อนมากไหมลูก ร้อนมากไหม
ส่วนข้างในนั้นอ่ะแต่
ร้อนเท้าไหม
ร้อนค่ะ ส่วนข้างในตรงนั้นอ่ะมันก็จะเป็นห้องแอร์แบบว่านั่งชิลๆหรือว่าเราจะนั่งริมๆตรงนี้ก็ได้เนาะ แต่ว่ามีเด็กๆก็จะนั่งข้างในกัน
โอ้แม่ว่าเราไปเราไปที่อื่นกันไหมไปดูปลากันไหมแม่ร้อนจังเลย
แค่ขวัญดูปลาดีกว่าปลามันร้อนเท้าอ่ะ
ไปแพงไปดูปลากันดีกว่าปะ
ดูปลาดูปลาสีส้ม
ไปโอ้พี่อุ้ยเกือบล่วงค่ะให้ตายเถอะ
เออ ปลา ลวงเกม
อ่ะหลบก่อนหลบก่อน มามามาเร็วร้อน
ร้อนเนาะจะไปคาเฟ่กันดีกว่า ว้ายข้างล่างร้อนมากเลยอ่ะ
น้องแพงไปน้องแพงไปดูปลากันดีกว่าปะ
ตุ๊ปะครับ
ใส่เท้าใส่เท้า
โอ้ยวางแค่นิดเดียวร้อนเลย
ไปดูปลากันเยอะๆดีกว่าเนาะ
ตัวอันนี้
หนูชอบอันนี้เหรอคะหนูชอบอันนี้เลยเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งลูกให้ให้น้องลงก่อน โอเคมาแม่อุ้มแม่อุ้มโอ้ตายตายตายโอ้
รับได้มาเดิน
ไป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 จูงมือกันนะ จูงมือกันไป
ตัวตัวไป
ไปดูปลากันไหนไหนโอ้ปลาเต็มไปหมดเลย
ไปตรงนั้นกันไหมอ่ะ
จะ
โอ้โห ไปไปตรงนี้ไปตรงนี้
นี่มันมีคนนั่งเยอะ
ปลาเยอะมากปลาเยอะมาก
ไป อันนี้
ปลาเยอะมากไหนอ่าอ่าหนูอยู่ข้อชั้นตรงนี้ หนูเดินไปเลย
เดี๋ยวนะแป๊บ อุ้ย
หนูชอบไหมคะ
หนูชอบตรงนี้อ่ะ
เอออ่ะหนูชอบ มีปลาเต็มไปหมดเลย
แม่
น้องแพงระวังนะคะ โอ้โหเดี๋ยวค่ะเดี๋ยว
ฮัลโหล
โอ้โหขึ้นได้ไหมคะขึ้นได้ไหมคะ น้องแพงขึ้นได้ไหม น้องแพ
เยอะเตือ
ง ถึงแล้วถึงแล้วโอเค
แม่ขวัญไปได้สูงสุดแค่นั้นนะห้ามขึ้นตรงนี้นะ
ตัว
อ่าพี่บินนี่ดูน้องนะ
จบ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 
เนี่ยถ้าตรงเนี้ยไม่มีตาข่ายอ่ะ
ไม่ใช่มัวแม่มัวแต่ถ่ายถ่ายไปถ่ายมาแม่ตกน้ำ <laughs> นี่ค่ะทุกคนคาเฟ่ปลา
มันน้ำลึกเลยเนี่ย
ลึกสิ น้ำก็เป็นสีเขียวดีจังเลยเนาะ
ไป ไปข้างในคาเฟ่ซื้ออาหารปลาไหม
ร้อนจัง
แต่ข้างล่างรูใหญ่มากเลยอ่ะ แม่ดูแทนขวัญไม่อยากลงมาตรงนี้
<laughs> น้อง น้องรู้ตัวใช่ไหมดีแล้วอ่ะลองให้น้องพยายาม พี่มินคอยดูนะ <laughs> สุดเอื้อมแล้วเหรอคะลูก
ฮะ
โอ้พี่อุ้มให้พี่อุ้มให้ใจ
โค้งเลยอ่ะ
อืม เหม่งน้อง
ไหนจับจับ
จับจับจับปีนป่ายปีนป่ายจับจับ
ขึ้นไป หนูว่าระหว่างตรงฝั่งเนี้ยกับฝั่งนู้นอ่ะให้น้องขึ้นฝั่งนู้นดีกว่าเพราะตรงไปมันก็เป็นตรงนี้ใช่ไหมมันจะเป็นตะไคร่ตรงนั้นแต่ตรงนี้
จับจับปีนป่าย ค่ะ
โค้ง